โมโมะลูกท้อ แบบบุฟเฟ่ เขาจะใส่จานมา แล้วก็มีมีดแล้วก็มี มีดกับจานมาให้ เราต้องปอกเอง อิ่มหรือยังคะ
ยัง
ยังไม่อิ่ม ลูกนี้น่าจะหวานอยู่
สีม่วงเป็นหวาน สี
สีม่วงหรือสีแดง
จานสีม่วงเป็นของหวาน
桃がかわいそう。バイバイ。
จาน
เธอไปเอาอันแข็งมาไหมเนี่ยมันจะมีแบบแข็งกับไม่แข็งอ่ะ ไปเอาแบบแข็งมาหรือเปล่า
แต่ว่าไม่มีจานดวงแล้วเนาะ
เขาบอกเหรอ
อืม
มีจานสีเดียวไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ มีสีเหลืองด้วยสีเหลืองเป็นแข็ง
สีเหลืองคือเป็น อ๋อเหรอ
อืม
แต่อันนี้แข็งแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นจานไงจาน
คนละเท่าไหร่นะนี่
คนละ1,700
1,700 เยน
อืม
คนละ 1,700 เยนกินไม่จำกัดเวลา ก็ใส่จานมาให้จานละ3 ลูก4 ลูกแล้วแต่ แล้วเขาก็จะพาไปเก็บที่สวนด้วยเอากลับบ้านคนละหนึ่งได้คนละหนึ่งลูก สำหรับคนที่จะเอากลับบ้าน สถานที่กว้างขวางไม่แคบเลย คนก็ ไม่ค่อยเยอะแล้วตอนที่มาตอนแรกก็คนเยอะมากเลย ให้ดู ข้างหลังเนี่ย เขาจะวางไว้ให้เลย คนไม่ค่อยเยอะนะ กว้างขวางมีเยอะแยะ ข้างใน
Water
Water
Water これイギリス英語だから。
ไม่มีแดดหรือเปล่า โซ่
待ってなさいだから。
どうした
ยังไม่ได้ปิด
อืม อร่อย
お兄ちゃん一人はどう
ลืม
อืม
อืม
お兄ちゃんが食ってたから。
お兄ちゃんどんなホテルなの？
和風
เอาโทรศัพท์ให้พ่อสิเอาโทรศัพท์ในกระเป๋าพ่อไหม
そんなのわからないから見せて。どういう感じか見せて。
無理だよ。
โทรศัพท์พี่โซชิไงอยู่ไหน
อ๋อไม่มีแบตได้จีเล่นเกิน
ไม่มีเลยเหรอ
一回全部すんだよ。
หนึ่งซึมแล้ว
じゃあ、
ไม่ได้จีเล่นเกิน
อันนี้น่าจะหวานหรือเปล่าโซ
だって気持ち悪かったもん。
อืม
มันก็จะเป็นมีหวาน
ให้วางแล้วนะ
มีเปรี้ยวอมหวาน
だって気持ち悪かったもん。しかも8 割
แต่ถ้าเราไปกินที่สวนเลยอ่ะ
の歌歌いたかった。
มันก็จะเป็นแบบ จืดก็มีนะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงเราก็ เอาออกเองไง เราก็ออกจากต้นเอง ชิมดูซิโซ ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้
何食べるの？うん。
ยังไง หวาน ลูกใหญ่ๆบางทีมันก็เปรี้ยวอมหวานมันไม่นิ่ม
こう甘い。
なんだ、わしが派手すぎ。
ไปละ